สวัสดีครับผมนายตันติกร ผลึกเพชรรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าห้า วันนี้จะมาทำงานในรายวิชา Computer Aided Design ครับ เราจะมาเลือกตรงนี้ครับ เข้าแอปแล้วก็กด New ครับ กดอันนี้ครับ เราจะเลือกไปที่สเก็ตนะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ กด Front Plane นะครับ แล้วสร้างวงกลมนะครับ เป็นเส้น construction นะครับ แล้ว dimension เท่ากับ สี่สิบห้านะครับ แล้วก็สร้างวงกลมครับ วงนะครับวงขึ้นมา แล้วก็อีกหนึ่งวงครับ แล้วก็ตรงนี้สองวงครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension บอกขนาดนะครับ อันนี้เท่ากับ ยี่สิบ นั่นคือสี่สิบห้า วงนี้เท่ากับ สามสิบครับ ตรงนี้ diameter สิบห้าครับ แล้วก็ตรงนี้ diameter เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ครับ แล้วก็ย้ายแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้คำสั่งเราก็จะเลือกจุดมันจุดนี้นะครับ เลือก จุดนี้ จุดนี้นะครับ ก็จุดนี้เราจะเลือกเป็น ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ครับ เลือกให้หมุนไป ร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็จะต้องการประมาณนี้ครับ จำนวนสี่ชิ้นนะครับแล้วเราก็จะ เช็คถูกนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ อันนี้มันยังเลื่อนอยู่ครับ แล้วก็จะคลิก จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ครับ ก็อันนี้ครับ แล้วก็เลือกเส้นนี้ ตามนี้ครับ นี่ เอา เข้าไปกัน ก็เลือกอันนี้ครับ เราจะประมาณนี้นะครับ เราจะไป คำสั่ง เราก็จะ มุมนี้กับมุมนี้นะครับ แล้วก็เลือกจำนวน สองชิ้นนะครับ มุม แปด สิบครับ คลิกเครื่องหมาย แล้วก็จะคลิกที่ จุด เส้นครับแล้วก็เลือก Coincident ครับ ยังไงก็จะใช้ ลายนะ และ Construction จุดนี้ครับ กับจุดนี้ครับ แล้วก็ จุดนี้ครับแล้วก็จุดนี้ครับก็บอก dimension ครับ ก็จะได้ประมาณแปดสิบองศาครับ แล้วก็จะเลือก trim ครับ Power Trim ก็จะใช้ส่วนของ Fillet นะครับ รัศมี สองจุดห้า ครับ แล้วก็ไปเลือกที่ เครื่องหมายถูกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กด E สี่ครับ นี่ก็จะเปิด อันนี้นะครับ Extrude ครับ Extrude ขึ้นมาที่ชิปนะครับกดเครื่องหมายถูกครับ